วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง กันยา หกสี่ เอามาถ่ายไก่ฟ้านกยูง อันนี้ก็เป็นไก่ฟ้า golden yellow แต่พรุ่งนี้ก็ วันพุธ ก็มีคิวส่งชลบุรี ช่วงเช้า นี่ก็ วันก่อนก็ ถ่ายพยาธิไป ครบรอบถ่ายพยาธิพอดีก็เลยถ่ายพยาธิ ก็ดีจะได้ พักไก่ไว้สัก สองวัน ก่อนส่ง ไก่จะได้มีสุขภาพแข็งแรง พอ รับไปแล้ว ก็ไม่ต้องถ่ายพยาธิไปอีกสัก สองเดือนสามเดือน ชุดนี้ก็ประมาณหกเดือน ก็มีสุขภาพแข็งแรง พร้อมที่จะเป็นพ่อแม่พันธุ์ได้ละ ปกติไก่ แค่ปีเดียวก็เป็นพ่อแม่พันธุ์ได้ละ อย่างไก่ชุดปีนี้ก็ ปีหน้าปีหกห้าก็ไล่ตั้งแต่มีนาเมษาไปก็ ไก่ก็จะเริ่มไข่ ผสมพันธุ์กันไข่ละ แต่เขาจะยังไม่ผัดขนนะ เมื่อฤดูผสมพันธุ์จบลงไปเรียบร้อยแล้วไก่ถึงจะเริ่มผัดขนตัวผู้ ถึงจะเริ่มโตเต็มที่ แต่ในช่วงที่ผสมพันธุ์ในปีแรกเนี่ยก็จะยังเป็นแบบนี้แหละยังไม่ผัดขน นะก็แล้วแต่ความสมบูรณ์ของไก่ด้วย คนเลี้ยงดีไหมให้อาหารดีไหม อย่างเงี้ย ไก่ก็จะมีความพร้อมในการผสมพันธุ์ ปกติก็อาหารไก่ ไก่เล็กไก่กลางไก่ใหญ่อย่างเงี้ย ไก่ไข่ก็ ผสมกันปนๆกัน กระสอบนี้ให้ไก่เล็กหมดแล้วก็ซื้อไก่กลางมารุ่นกลางๆมา สองเดือนสามเดือนมาให้ก็แล้วแต่ ให้อาหารสุนัขบ้าง ให้วิตามินบ้าง ก็จำแจมกันไปแล้วแต่ บางครั้งก็ให้กล้วยบ้าง เขาหญ้าอ่อนให้บ้างอย่างเงี้ย เพื่อช่วยเสริมระบบ ย่อยอาหาร แต่พวกผักพวกอะไรพวกผลไม้ที่มัน ผักตลาดก็ไม่แนะนำ เพราะกินไปบ่อยๆแล้วมันจะ เกิดอาการท้องเสีย แล้วก็เป็นบิดได้ อย่างเช่นพวกหญ้า หญ้าก้านแข็งอย่างเงี้ยหญ้าเนเปียอย่างเงี้ย นี่ ก็ห้าม พวกผักตลาดผักกาดผักบุ้ง ผักบุ้งนี่ก็ห้าม เพราะมันผักบุ้งสดนะ กระถิน อย่างเงี้ย ผลไม้ก็มะม่วงมะละกอ แตงโมอย่างเงี้ย ก็สามารถให้ได้ ครั้งคราวนานๆให้แต่ให้บ่อยๆหรือเอามาทิ้งไว้ให้แล้วแต่มันจะกินอย่างนี้ก็ก็ไม่แนะนำ เพราะไก่จะจะถ่ายท้องถ่ายบ่อยๆถ่ายบ่อยๆเข้าสุดท้ายก็ อาจจะผอมตายคือเขาจะไม่กินอาหารไก่นะคือเขาจะไปกินแต่พวกที่เขาชอบอย่างเงี้ย อาหารมันเยอะเกินไปก็ไม่ดี แล้วก็แนะนำนะเพื่อนสมาชิกที่เลี้ยง นกยูงไก่ฟ้า